เพื่อนดูกระเจี๊ยบแล้วสิ อันนี้ใบร่วงหมดแล้วนะคะได้เวลาตัดแล้วค่ะต้นนี้ ก็จะตัดไปนะคะ ตัดทั้งต้นอย่างนี้เลยค่ะกระเจี๊ยบ ตัดไปเลย นี่ วางไว้ก่อน ไม่ได้เอาอันกระดงมาใส่นะลูกนะ นี่ตัดเลย จึ๊บ จึ๊บ ได้แล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปตัด เพื่อตากนะคะ นั้นเราก็มาตัดอย่างนี้ค่ะ นี่นะ โอ้ไม่ใช่แล้ว เด็ดเอาอย่างนี้เลย เด็ดเอาเลยเพื่อนๆช้า เด็ดเอาลูกสวยๆ เพื่อนๆเนี่ยพอเราแกะได้อย่างนี้แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะตากแดด แดดเดียวแดดหนึ่ง กระเจี๊ยบเขาก็จะนิ่มนะคะพอเขานิ่มเดี๋ยวเรามาแกะกลีบเขาออกเนาะ เนี่ย แล้วเราก็จะแกะง่ายเพื่อนๆ ก็จะแกะกลีบออก แกะง่ายถ้าเขาโดนแดดนิ่มๆสักหน่อยแต่ว่าถ้าแกะสดๆอย่างเงี้ยเราจะแกะยากเนาะเพื่อนๆเนาะ ต้องตากแดดเอาไว้สักแดดหนึ่งก่อน เห็นไหมสวยๆสวยๆ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย